เมนู Tag นะคะ เป็นฟังก์ชันที่สามารถสร้างคำหรือ keyword ในเนื้อหาหรือบทความที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ซึ่งใน Tag นั้นๆที่เราสร้างเอาไว้นะคะ จะเป็นลิงก์ให้เราสามารถคลิกได้ ยกตัวอย่างเช่น การติด Hashtag ใน Facebook หรือว่าใน Twitter นะคะ ถ้าเราลองคลิกเข้าไปใน Tag นั้นนะคะ เราจะเห็นข้อความหรือว่าบทความนะคะที่มีความเชื่อมโยงกันกับ Tag นั้นๆอยู่ พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูขั้นตอนการสร้าง Tag กันเลยค่ะ
ขั้นตอนการสร้างเมนู Tag นะคะ ในครั้งแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่เคยมีการติด Tag ใดๆไว้เลยนะคะ จะไม่สามารถดึงเมนูนี้มาใช้งานได้อ่าอุ้มลองคลิกให้ดูนะคะ คลิกเพิ่มเมนูแล้วเลือก Tag นะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าท่านยังไม่เคยมีการติด Tag ใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยเราจะต้องไปติด Tag ที่เมนูประเภทบทความที่เราเคยสร้างเอาไว้ก่อนนะคะ ซึ่งติดตรงไหน อ่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ไปที่แก้ไขเมนูนะคะ ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ มันจะมี Tag ให้เราสามารถติด เอาไว้นะ ซึ่งเราก็จะต้องคิด Tag ของเรามาก่อนว่าเราจะใช้คำไหน ซึ่งก็จะต้องเป็นคำคำเดียวกันเนาะ ส่วนเรื่องของหลักการในการติด Tag นะคะ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องคิดชื่อ Tag มาก่อนนะคะ และสองก็คือคำคำนี้นะคะ เราจะต้องติดตั้งแต่สองเมนูขึ้นไป นั่นเองนะคะ ระบบถึงจะดึง Tag เหล่านี้มารวมกันให้ ใน อันแรกนะคะ ที่อุ้มอยากจะให้ติด Tag เนี่ย จะให้สร้างเมนูที่เป็นในกลุ่มของสาระน่ารู้นะคะ ซึ่งมีเว็บตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นเว็บ Ready Coding ที่ใช้สอนเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็นเมนูสาระน่ารู้แบบนี้ และก็จะมีสาระต่างๆ เกี่ยวกับแฟชั่นเกาหลี แฟชั่นต้อนรับหน้าร้อนหน้าฝนนะคะ แฟชั่นผู้หญิงผู้ชาย ซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีการแยกกันออกไปนะคะ เราให้ลองคลิกดูที่แฟชั่นเกาหลีนิดนึงนะคะ เมนูนี้มีการติด Tag เอาไว้นะคะ ซึ่งเป็น Tag คำว่าแฟชั่นผู้หญิง สังเกตจากตรงนี้นะคะ ที่ใต้ชื่อหัวข้อเนื้อหานะคะ จะมีเป็น Tag แล้วก็สามารถคลิก Tag อันนี้เข้าไปได้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการสร้างเลยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะให้สร้างเมนูที่ชื่อแฟชั่นเกาหลีก่อน เราก็ไปคลิกนะคะ เพิ่มเมนู จากนั้นเลือกเมนูประเภทบทความนะคะ สร้างเมนูที่ชื่อแฟชั่นเกาหลี จากนั้นติด Tag ค่ะ แฟชั่นเกาหลีเป็นแฟชั่นที่เกี่ยวกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนาะ อุ้มจะใช้ Tag คำว่าแฟชั่นผู้หญิง แล้วแยก Tag นะคะด้วย enter อีกคำหนึ่งเป็นแฟชั่นผู้ชายแล้วกัน Enter นะคะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย นั่นแปลว่าเมนูแฟชั่นเกาหลีที่เราสร้างนะคะ ก็จะมีการติดแท็กสองคำ คือแฟชั่นผู้หญิงและแฟชั่นผู้ชาย ทีนี้ที่อุ้มบอกไปเบื้องต้นคือ ถ้าเราต้องการให้แท็กนั้นทำงานนะคะ ในแท็กหนึ่งคำเนาะจะต้องติดมากกว่า สอง เมนูขึ้นไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็ไปคลิกที่เพิ่มเมนู เลือกเมนูบทความนะคะ ขอตั้งชื่อเป็นเมนูแฟชั่นต้อนรับหน้าฝนละกัน ค่ะ ส่วนแท็กนะคะ ให้เป็นแฟชั่นผู้หญิงนะคะ เมื่อเราเคยมีการสร้างแท็กไว้แล้วนะคะ เราพิมพ์ไปแค่สองคำก็จะมีแท็กขึ้นมาแบบนี้ โอเค เราก็กดบันทึกได้เลย จากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะดูว่า ในแท็กแฟชั่นผู้หญิงนะคะ มีเมนูอะไรบ้าง เราก็แค่คลิกไปที่แท็ก ระบบก็จะดึงเมนูที่มีการติดแท็กติดแท็กนะคะ คำว่าแฟชั่นผู้หญิงมารวมกันแบบหน้านี้นั่นเองนะคะ แต่ว่ากว่าที่ลูกค้าจะเข้ามาถึงแท็กนะคะ เราอาจจะมองว่ามันยุ่งยาก บางคนก็ไม่รู้ด้วยว่าเออเมนูที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยมันมีมีแท็กนะคะ อุ้มก็เลยจะแนะนำนะคะ เป็นการสร้างเมนูแท็กขึ้นมานะคะ คือไปคลิกเพิ่มเมนูนะคะ แล้วเลือกเมนู ที่ชื่อเมนูแท็ก จากนั้นเราก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะคะ อุ้มก็จะขอตั้งเมนูนี้ว่าแฟชั่นผู้หญิง จากนั้นค่ะเราก็เลือกแท็กได้เลย คลิกเลือกแท็กนะคะ ระบบก็จะแสดงมาให้เป็นสองเมนูนะคะ ก็คือแฟชั่นผู้ชายและแฟชั่นผู้หญิง อ่ะเราก็เลือกเป็นแฟชั่นผู้หญิง จากนั้นกดบันทึกเลย เพียงเท่านี้นะคะ เมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาที่แฟชั่นผู้หญิงก็จะเจอกับบทความที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นผู้หญิงนั่นเอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการใช้แท็กนะคะ ในการสร้างเมนูขึ้นมาอีกหนึ่งเมนู เป็นเมนูที่เป็นหมวดหมู่เฉพาะนะคะ เป็นหมวดหมู่พิเศษที่เรารวมเมนูที่เกี่ยวข้องกันมาไว้ในหน้าเดียวกันนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับในเมนูแท็กนะคะ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เมนูถัดไปนะคะ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของการสร้างเมนูสมาชิกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมกันในคลิปหน้าค่ะ